ถ้าเราทำธุรกิจกับแฟน แล้วมีบางเรื่องบางอย่างที่เราไม่เห็นด้วย แล้วเราต้องโต้แย้งตอนนั้นเลย เราจะทำยังไงที่จะทำให้ชีวิตคู่เราไม่พัง สามข้อนี้เอาไปใช้นะคะ ข้อแรกฟังเขาก่อน ฟังเขาก่อนว่าเขาให้เหตุผลเราในเรื่องนั้นยังไง เขาจัดการกับการแก้ปัญหานี้ยังไง ต่อให้เราไม่เห็นด้วยนะ สิ่งแรกที่มันจะทำให้เราเข้าใจเขาได้มากที่สุด คือฟัง สอง เมื่อเราฟังแล้วเราเอามาประเมินสถานการณ์ว่าแล้วคิดภาพตามว่าถ้าเป็นไปอย่างที่เขาพูดแล้วถ้าเขาจัดการ worst case ที่สุดปัญหาที่มันมากที่สุด มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันดีคือมันดี ถ้ามันไม่ดีและเราไม่เห็นด้วย มันจะเป็นแบบไหนยังไง แล้วเรารับมือกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกรณีที่มัน worst case ที่สุดได้ไหม สาม ถ้าเราเห็นแล้วว่าปลายทางมันพังแน่นอน ฉันเคยเจอปัญหานี้มาแล้ว ฉันแก้แบบนี้แบบที่เธอพูดมาเลย แล้วมันไม่ work เธอต้องลองวิธีการฉันพูดและให้เหตุผลเขาให้เขาเห็นปลายทางว่า เพราะอะไรทำไมเราถึงไม่เห็นด้วยกับเขา เพราะอะไรทำไมเราถึงอยากให้เขาอะมาใช้วิธีการกับเรา สิ่งสำคัญที่สุดมันในสามข้อนี้คือเราต้องพูดในฐานะที่หนึ่งธุรกิจก็คือธุรกิจ สองคือเราต้องพูดด้วยความเมตตาฉันเข้าใจเธอนะ แล้ววิธีการที่เธอเลือกใช้ฉันเคยใช้มาก่อนแล้ว แล้วมันไม่ work ว่ะลองวิธีการนี้ได้ไหม เพราะว่าที่ผ่านมาที่ฉันเคยใช้ ฉันไปเจอเรื่องอะไรยังไงมาบ้างแล้วมันเป็นยังไง สุดท้ายคือไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเรามีวิธีการรับมือปัญหาแล้วเราประเมินแล้วว่าสิ่งสำคัญที่มัน worst case ที่สุด ฉันก็รับมือกับมันได้ ชีวิตคู่คุณไม่พังแน่นอน ถ้าคุณเข้าใจแล้วก็รับมือปัญหากับธุรกิจได้